สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พาเบิ่งทลายครับ ทลายงามๆครับ อากาศก็ฮ้อนครับช่วงนี้ ขอบคุณครับ แดด เบิ่งลายนี่ หลายแน่นอนครับ มันสุกแดดนำครับ ปาล์มครับ นี่ก็ร่วงแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่ง นี่นะ ร่วงแล้ว สุกแล้วเนี่ย ลายก็งามๆครับ บ่ถึงกับใหญ่แฮง ก็งาม อันนี้ก็ 30 อยู่ ใหญ่ดี ปาล์มกัดต่ำๆนะครับ นี่ 5-6 เมตร 6 เมตรครับ แต่พื้นที่นั่นสิลำบากอยู่ครับ แปลงนี่ มันแข็งครับ รถแล่นบ่ได้ก็ต้องแบกขึ้นมาจากข้างล่าง มาจากข้างล่าง นะ ดอกเหมย เหงาติ เหงาติยายเหมย เหงาแล้วครับผม
พ่อเอาหมูมาขาละ
ว่าคนเก่าคนใหม่ไหม นี่คือกัน มันบ่ชินดอกแดดปานนี้
แม่นบ่ บ่แม่นอยู่ที่มือบ่ ครับ ทางก็มีแต่ทางพับๆครับ มันฮ้อนแฮง พู้น ทางพับ แต่ปาล์มถึงสั้นอยู่เด้ครับ เบิ่ง แต่มันพับเห็นบ่ ปาล์มบ่ได้หกหยัง มันพับมาจากยอด มันแล้งโพด เบิ่งแดดเปรี้ยงๆครับ ตัดก็ตัดยาก มันฮ้อนแฮง
เอ้ย ทุกข์จนได้แก้ตรงที่
เอา ยายเหมยโชว์เลย เก็บทาง มื้อนี้พามาทดสอบงาน
วันแรก
มื้อแรกครับ ข้างล่างบ่มีติแม่
ไม่ แค่นี้แหละนะ
อย่าเพิ่งนอกเด้ออย่าเพิ่งนอกเด้อ
ใกล้แล้ว แบกใหญ่กับบ้านเด้อ คันผู้แบกก็อัน เอามือกูมาใส่ไข่มอใส่ก็ได้ ลาก
ไปไปบ้านเขามันแรงหมดเอา
แปลงนี้ สุกดีดีครับลายงามครับ
ไรตรงไร
พื้นที่ก็ยากครับรถลงมาได้ข้างล่าง เว้ยต้องแบกมาขึ้นมาพี่ครับ พี่ขึ้นมาพี่ กองไว้อยู่พี่ แบกไกลก็เป็นหยังแต่มันแบกลงแบกจากห้องนี่ครับมันก็เลยเมื่อย อากาศร้อนนำครับ ทางกับพับไหล
เอ้ย
39 องศาเปล่าครับ
เที่ยวไหนมันคือเขาแล้ว
ส่วนครับ เขียวคมกริบ
เปิดกระบอกมีไฟฟ้าเลย โอ้ยเสียจ้ำเลยจ้ะ สองคนเนี่ยมัน
ขอไล่เนาครับ ปาล์ม มันอ่อนพอดครับ ขอไล่เนา ปาล์มแค่14-15มื้อนะครับสุกไล่ไป เร่งรอบสงกรานต์นะครับ ฮ้อนก็ฮ้อน